ไหมครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายพิบูลรัชกิจประการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยสตูลเขตหนึ่ง ก่อนจะหารือกับท่านประธานกับผมขอขอบพระคุณคณะรัฐมนตรีที่มีมติเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เห็นชอบยกเว้นการปฏิบัติตามมติครม.เพื่อการอนุญาตให้ใช้พื้นที่ป่าชายเลนจำนวน สิบเอ็ด ไร่ สองงาน สี่สิบ ตารางวาเพื่อให้ก่อสร้างถนนสายบ้านเขาจีนถึงบ้านโคกพยอมตำบลคลองขุดและตำบลพิมานอำเภอเมืองสตูลซึ่งเป็นถนนสาย ทางลัดที่มีมาก่อนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และกับผมเคยได้หารือต่อท่านประธานไว้ก่อนหน้านี้แล้วส่วนที่จะหารือในวันนี้คือเรื่องความเดือดร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อกรณีของเป้าหมายรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้มีรายได้เพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ สามสิบห้า ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นต้นไปแต่จนถึงขณะนี้ปรากฏว่าได้แค่ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดสอง ซึ่งต่ำกว่าเป้าหมายที่กำหนดไว้ซึ่งเป็นปัจจัยแรกที่เป็นความเดือดร้อนขององค์กรปกครองท้องถิ่นทุกระดับปัจจุบันพระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นหน่วยรับงบประมาณโดยบันทึกคำของงบประมาณในระบบของสำนักงบประมาณโดยตรงและงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรส่วนใหญ่เป็นงบจัดสรรตามภารกิจถ่ายโอนซึ่งบางรายการได้รับการจัดสรรต่ำกว่าความเป็นจริงอีกทั้งในปัจจุบันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่สามารถที่จะร่วมใช้งบประมาณพัฒนาจังหวัดได้เนื่องจากการกำหนดโดยหลักเกณฑ์ของสภาพัฒน์และสำนักงบประมาณปัจจัยทั้งสามประการที่กล่าวมาเป็นข้อจำกัดอย่างยิ่งต่อความต้องการในการพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกระดับและเห็นถึงความเหลื่อมล้ำในการจัดสรรงบประมาณระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับส่วนราชการอื่นๆทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขาดโอกาสในการพัฒนาในทุกด้านจึงขอให้สำนักนายกรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยสำนักงบประมาณและสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้ร่วมการวิเคราะห์ข้อเสนอของกระผมและข้อเสนอขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้เสนอไว้กับคณะกรรมาธิการงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้มาเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาความเดือดร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับใน ทุกระดับในประเทศไทยด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่านสมคิดครับตามด้วย